สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำให้ต้นมะนาวของเราออกลูกนะครับผมมะนาวที่เราปลูกไว้นะครับ อาจจะงามแต่ใบนะครับ แต่ไม่ค่อยติดลูกนะครับผมเนี่ยครับ ใบงามมากๆเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยติดลูกนะครับ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ครับ นี่ครับ3ต้นนี้นะครับ ระยะเวลาการปลูกนะครับ เท่ากันเลยครับ ดูลำต้นครับ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ3ต้นครับ แต่2ต้นนี้นะครับ ติดลูกดกเต็มเลยเห็นไหมครับ มะนาวนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ มีลูกมะนาวไม่ต่ำกว่า20ลูกนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ปลูกแค่ในกระถางนะครับ เราไม่ได้ลงวงบ่อหรือว่าลงดินนะครับ ก็มีมะนาวดกมากนะครับ ตอนแรกนะครับ2ต้นนี้ก็ไม่มีลูกเหมือนกันนะครับ แต่ผมได้ทำการทดลองนะครับ ดูที่ลำต้นครับ นะครับ ผมใช้ มีดนะครับ ฟันไปที่ลำต้นครับ แบบนี้ครับ ฟันไปที่ลำต้นแบบนี้เลยครับ นะครับ แล้ว2-3 เดือนต่อมานะครับ ส่งผลให้ต้นมะนาวของเรานะครับ ออกลูกแล้วก็ติดลูกดกเลยครับ นะครับมาดูต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับต้นนี้นะครับ ผมก็ทำการฟันไว้ที่ลำต้นเหมือนกันหมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูใกล้ๆครับ เป็นรอยฟันไว้ครับ เนี่ยนะครับ ติดลูกดกเต็มเลยครับ เดี๋ยวมาเทียบดูกับต้นนี้นะครับ ระยะเวลาการปลูกเท่ากันนะครับ ต้นนี้ผมไม่ได้ใช้มีดฟันที่ลำต้นไว้นะครับ นี่นะครับ ติดลูกอยู่ไม่กี่ลูกนะครับ แล้วก็ ใบค่อนข้างงามมากครับ แต่ไม่ติดลูกครับ ถ้าใครอยากให้ติดลูกนะครับ ก็ใช้มีดฟันลำต้นไปเลยนะครับ แบบนี้ครับ การฟันลำต้นนะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ ก็ เราใช้มีดฟันลงไปเนี่ยลำต้นเขาจะเกิด บาดแผลนะครับ ตัวมะนาวนะครับเขาก็จะกลัวแบบว่าแห้งตายอะไรประมาณนี้นะครับเขาเลยดึงสารอาหารที่มีอยู่นะครับ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ก็จะส่งผลให้ มะนาวของเรานะครับ ติดลูกดกแบบนี้ครับ นะครับ ฟันไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวมันตายครับ ไม่ตายง่ายๆครับมะนาว ฟันไปให้รอบต้นเลยครับ กิ่งไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันรก ใต้ลำต้นก็ฟันออกครับ อย่างเงี้ยฟันออกไปเลย นะครับ เนี่ยนะครับเราฟันไปแบบนี้นะครับ ประมาณ3 เดือน 4 เดือนนะครับ เดี๋ยวต้นมะนาวของเรานะครับ ก็จะเริ่ม ออกดอกแล้วก็ออกลูกนะครับ ผมเอาไปทดลองทำตามมาดูนะครับ ทำแล้วนะครับก็จะได้ผลมะนาวนะครับ แบบนี้เลย ต้นหนึ่งนะครับ มีไม่ต่ำกว่า 20 ลูกครับ แบบนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ทดลองเอาวิธีนี้ไปทำตามมาได้เลยครับ สวัสดีครับ